เดี๋ยวข้าเป็นกระเดิงจะแลบ้า เกี่ยวกับมันอ่ะแรงมากอ่ะ ข้าเลย เสือข้าใหญ่ ข้าใหญ่ มีปีกด้วย ปีกด้วย
มินจูกับฟอร์จูนจะมาดูรถเกี่ยวข้าวค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติแฟมิลี่ค่ะ ไข่ไข่หวานหวานไข่ไข่เกี่ยวเกี่ยว หวานไม่พร้อมกัน เกี่ยวไม่พร้อมกันอันนู้นกำลังซ่อมข้าวค่ะ แล้วแต่สะดวกค่ะ แล้วแต่ใครสะดวกแล้วแต่ใครพร้อม อย่าลงมาลูกอย่าลงมาอยู่นั่นแหละ มดมดกัดมดกัดอย่าลงมามดเยอะอยู่บนนั่นแหละอยู่บนนั่นแหละ
แต่ครับเขาเก็บ เขาเก็บอะไรอ่ะ
ปลา
ปลาเหรอ
อืม
เขามาหาปลาไม่เจอ
อืม
ตอนนี้มันลึกมากอ่ะ
อืมอืม
เอ้าแล้วตรงนี้จำไม่ได้อ่ะ
อืม <laughs> อายอาย <laughs> อาย <laughs> พูดก็ไม่ชัดนะอาย <laughs> โอ้ได้ทั้งปูได้ทั้งปลา
และเกี่ยว ได้น้ำปูได้น้ำปลา
เออ เกี่ยวสุดคลองนู้นก็ได้เยอะแล้วน่ะ
จะของหนึ่งเลย
ตกนะลูกนะตกลงไปนะ
ตกลงไปเหรอนี่
ครับ
ตกลงไปไหนอ่ะ
เอา มันก็ตกข้าง ล่องลงไปนะลูกมันก็ตกนั่นแหละตกก็คือตกนั่นแหละ
เอ้าตกไหลไหมเหรอ
อือตกขึ้นไม่ได้แล้ว
ตกขึ้นไม่ได้เหรอ น้ำอยู่กับดักเลยอ่ะ ไหลไปแล้ว
รถอยู่กับขี้หญ้าขี้โคลนเนาะเดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่
เกี่ยวบังทำไมมึงตัดเร็วจังเลย
มัน อะไรไม่รู้ค่าเติมน้ำมันโอ้น้ำมันหมดเติมน้ำมัน ค่าน้ำมันมาส่ง เติมน้ำมันก่อน
พี่ ต้มน้ำมันเป็นไหมอ่ะ
พี่ไม่ใช่ปี้ลูกพี่ลองพูดดีๆสิ
พี่
พี่พี่เติมไม่เป็นหรอกลูกพี่ยกถังน้ำมันไม่ไหวครับ
พี่ พี่จะขังพี่ฟังไม่ไหวเหรอ
ครับผม
ไม่ไหว
ไม่ไหวหรอก พี่ก็มากับตา
พี่พี่ก็นำกับตาเหรอ
ครับ เพิ่งเกี่ยวได้อันเดียวเติมมันแล้วสองถังไปต่อ นาห้าไร่เนาะประมาณห้าไร่มั้ง โอ้จิ้มตาจิ้มตาโอ้ยจิ้มตามาจะจิ้มตาไม่เอาลูก อย่าทำอย่าทำได้ไม้แล้วเล่นคนละที่กัน อย่า เดี๋ยวดูนู่นนู่นนู่นดูยายออนจับปลานู่น ดูยายออนจับปูจับปลาเกี่ยวข้าวข้างคะนาด้วย โอ้ยายออนนี่เอาสองเด้ง ฟอร์จูนนี่แกล้งน้องนะไม้จะจิ้มตาน้องนะ ให้ให้น้องจับไม้ก่อนลูก ให้น้องจับไม้อันนึงพี่ฟอ ฟอร์จูน จับเลยลูกจับเลยน้องมิน มันก็กลัวเออ <laughs> กลัวนั่นน่ะ หนูกลัวนะพี่ นี่อ่ะหนูอ่ะนี่อ่ะ
ครัวมันจะจิ้มตาเอานะ
กลัวไม้จิ้มตาเออกลัวไม้จิ้มตา มาดูรถเกี่ยวข้าวนี่ถ้าไม่ดูแม่พากลับนะเอ้า ไม้เนี่ยมีจิ้มตาน้องจนได้นะฟอร์จูนเอ้ย นู่นน่ะมาดูตาจับปลายายจับปลากันเร็ว วางเลยมันจะจิ้มตา เอ้า จิ้มตาน้องจิ้มตายายจิ้มไปทั่วแหละไม้อะเนาะ อ้าวอ้าวมารอบนี้ก็หมดแล้วเหลือหน่อยเดียว อ่าเหลือเหลือหน่อยเดียวอู้ยข้าว รวงดีเม็ดเยอะลงปุ๋ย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 ดีจังเลย ข้าวรวงแดงแดงเลย ข้าวแบบนี้กำน้ำหนักดี
มันจะจะกบ
เออมันจกกระโปกอย่ามันนี่จิ้มตาน้อง พี่ฟอ ไม้กับคนนะอย่าไปจี้กัน
ไม่เอา
ปล่อยมันลูกน้องเล่นขี้ดิน
ไม่ดีเหรอ
ครับมันไม่ใช่ขี้โคลน
ไม่เอา
เออไปแล้วโอ้อันนั้นยาวไปนู่น จูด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 ไปนู่น อืม อืมอืม